สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์เชิญชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสาทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ ประจำปี 2567 ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนาแพรกษา นายพงษ์ปณน ศรีนุ่น ประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสาทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ ประจำปี 2567 และตัวแทนสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ นำโดย สท.ไพรัตน์ จันทร์ชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ เชิญชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสาทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ ประจำปี 2567 โดยมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 8 ทีมในวันที่ 14 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พิธีปิดการแข่งขันและมอบรางวัล ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนาแพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้เพื่อนำรายได้จากการแข่งขัน ร่วมสมทบทุนสนับสนุน กิจกรรมงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบ วัดบางนางเกรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ภาพ ข่าว ป้อมปราการ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ปนนท์ ศรีนุ่น เป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีฟุตบอลสารทเดือนสิบ ชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ 2567 ซึ่งจัดเป็นฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 8 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมประเภททั่วไป และ 4 ทีมประเภท VIP ขอเรียนเชิญพี่ๆน้องๆมาร่วมกันชมและสนับสนุนกิจกรรมฟุตบอลในครั้งนี้ด้วยครับ ที่สนามเดอะบลูอารีนา วันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2567 วัตถุประสงค์เพื่อหาเงินสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมสารทเดือนสิบชาวใต้ ณ วัดบางนางเกรง จังหวัดสมุทรปราการ เริ่มการแข่งขัน 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น จะมีพิธีปิดและการมอบถ้วยรางวัล และมีอาหารเลี้ยงตลอดทั้งงาน สวัสดีครับ